เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fridaynightfunkin กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับครั้งนี้จะเป็นรวมพลคนโหด EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้นะฮะเป็น EP ที่เท่านี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 mod นี้นะครับก็คือ vs Jota แล้วก็ Mario Kart แล้วก็ Hank High Effort นะฮะ ก็จะเป็น 3 mod ที่พี่มองว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ โดยที่ทั้ง 3 mod นี้ยังเป็นแค่ตัว demo นะฮะ ยังไงก็ในคลิปนี้หลังจากที่น้องๆดูกันจบแล้ว อย่าลืมช่วยกันโหวตด้วยนะฮะว่าใครอยากดู mod ไหนมากที่สุดนะฮะ ถึงเวลาที่มันออกตัวเต็มพี่จะได้รีบมาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไป ก่อนอื่นเลยนะฮะทุกคนเหมือนเดิมนะครับช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ยังอยู่ในแค่โหมด free play เท่านั้นนะฮะชื่อว่าเจ้าตัวโจตะนะครับ จอตเอ <laughs> ใส่ชุดแดงด้วย พี่ว่า mod นี้น่าสนใจมากเลยนะเพราะเขาทำตัว boyfriend ใหม่ด้วยเห็นไหม ไม่รู้ว่าตัวเต็มออกมาจะมีตัว girlfriend ใหม่หรือเปล่า เพลงก็ดูน่าสนใจนะทำใช้ได้เลยมีป้ายวิตตี้อยู่ข้างหลังนะ <laughs> เอ้ยเพิ่งเห็นมุมตึกทุกคนเห็นป่ะมุมตึกมีอะไรอยู่ เป็นโจรมุมตึก <laughs> น่ารักเชียว แอบดูอยู่นะ ถือว่าทำฉากได้น่าสนใจนะ ได้อยู่นะ นี่ถือว่าโหดใช้ได้นะเพลงแรกของเขานะเนี่ย มันไป เอาว่ะ มาแล้วนะ เพลงถือว่าไม่สั้นเกินไปนะฮะกำลังดีเลยล่ะ ถือว่าทำลูกศรได้ตรงจังหวะดีด้วยนะใช้ได้ใช้ได้ ข้างหลังโจตะมีหลุมอะไรอยู่ด้วย <laughs> ว่าแต่ไอ้ข้างหลัง girlfriend ที่มันมีรูปวิตตี้แปะอยู่มันคืออะไร น้องๆคิดว่ามันคืออะไรฮะ อะไรวะนะ <laughs> หลังรถกระบะเหรอ เฮ้ยมันใช้ได้เลยนะ สำหรับตัว demo ของเจ้าโจตะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะมาเดี๋ยวเราไป mod ต่อไปกันเลยนะครับไป <laughs> intro อันนี้แตกต่างจาก mod อื่นนะ ใช้ได้ใช้ได้สมกับเป็นตัว mod Mario Kart เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ใน mod Mario Kart เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> เสียงเพลงเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะอยากรู้แล้วเป็นยังไง ท่าทางจะมันนะ อย่างที่บอกนะฮะเป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะฮะลองเข้าไปดูใน Story Mode สิ นี่ไง Here we go ยังอยู่ใน <laughs> Week Tutorial อยู่เลยชื่อด่าน Mario Chart 8เอาว่ะภาค 8 ก็มา Mario Chart นะไม่ใช่ Mario Kart เอ้ยทุกคนดูดิทำอย่างดี <laughs> Girlfriend ขี่เมฆมาด้วยว่ะ เสียงอย่างเฮ <laughs> เอ้ยชอบชอบเอ้ยชอบนะ <laughs> น่ากวนมากเลย เอาไว้ แลบหนึ่งนะรอบที่หนึ่ง จะมีเปลี่ยนรอบป่ะน่าจะต้องเปลี่ยนเพลงถึงเปลี่ยนรอบ Girlfriend เอา item มาให้เราได้ป่ะ <laughs> Girlfriend ทำเหมือนเป็นโฆษกสนามนะเข้าใจทำดิ <laughs> เพลินมากเลยนะมี item ให้เราเก็บป่ะ อยากรู้นะถ้าเกิดมี item ให้เก็บนี่ท่าทางจะหา หน้ามาริโอ ตอนปุยปุยโคตรตลกเลย <laughs> ก็จบลงแล้วนะครับพลาดไปตัวหนึ่งตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลยนะ <laughs> มัวแต่แฮอยู่ ก็จบลงแล้วนะสำหรับ mod Mario Kart นะครับมาเดี๋ยวเราไปตัวที่3กันเลยนะฮะมาไปกันไวๆนะจะได้ไม่เสียเวลามากไปเลย เอาละครับเราก็มาอยู่ใน mod ที่หลายๆคนน่าจะมารอดูกันนะฮะนั่นก็คือ mod ตัว demo ของ Hank High Effort นะฮะในที่สุดเขาก็ได้ทำออกมาแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้เรามาชิมน้ำจิ้มกันก่อนนะแบบเฮ้ยออกมาแล้วว่ะ พอเห็นปุ๊บนี่รีบโหลดมาเล่นเลยนะมันออกมาแค่ไม่กี่นาทีพี่รีบโหลดมาเล่นให้ดูกันเลยนะฮะเป็นหนึ่งใน mod ที่พี่รอนะเอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่านะไม่รอช้า เอ้ยชอบหน้าปกอ่ะเฮ้ยชอบจ่อแบบ boyfriend girlfriend อยู่ด้วย แหม story mode ไปเลยครับ Hank เราอยู่ใน week Hank ชื่อด่าน Nevada Most Wanted ตัวบุคคลอันตรายที่ทุกคนต้องการมากที่สุดในเนวาดานะฮะ <laughs> เพลง Mercenary นะ เอ้ยเป็นไงวะ เอ้ยอย่างเจ๋ง เอ้ยมีควงมีดด้วยแบบโยนมีดนะ เอ้ย รถเข็นฮอทดอก <laughs> อย่าง Madness combat นึกถึงฉากในเกมเลย <laughs> เข้าใจทำ เอ้ย ทีมนี้ทำเพลงมันตลอดเลยนะ ดีนะไม่มีรถเข็นขายคุกกี้มาด้วย <laughs> ลูกศรยังถือว่าเหมือนเป็นแค่ตัว demo นะฮะคิดว่าตัวหลักน่าจะมีการปรับแน่ๆเลยเพราะรู้สึกเหมือนยังแปลกๆอยู่ มา เฮ้ยมัน ถือว่าทำดีนะ เอ้ยมันว่ะใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่นะ สนุกดี โอ้ยพลาดไปหนึ่งตัวตอนสุดท้าย แต่เอาเป็นว่าสนุกดีนะไอคอนก็ทำสวยดีนะทุกคน ฉากด้านหลังก็โอเคอยู่ ตัวละคร Hank ก็ถือว่าทำท่าทางได้ดีนะชอบชอบ เฮ้ยเอาว่ะมันกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จบลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ3 mod ที่พี่จะมาเล่นให้ดูในคลิปนี้นะครับนะน้องๆทุกคนครับชอบ mod ไหนมากที่สุดอย่าลืมโหวตกันมานะฮะพี่จะได้รู้นะว่าทุกคนรอ mod ไหนกันอยู่หรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กับคลิปนี้อย่าลืมกระแทกไลค์แรงๆให้กับพี่ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะฮะแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ